รถเมล์รอบดึก ตำนานสยองขวัญในปักกิ่งประเทศจีน เรื่องมีอยู่ว่า ชายคนหนึ่งเผลออยู่เคลียร์งานที่บริษัทเพลินไปหน่อย และเมื่อรู้สึกตัวอีกทีก็เป็นเวลาดึกแล้ว เขาจึงเก็บของแล้วเดินออกมาจากออฟฟิศเพื่อไปยังป้ายรถเมล์ที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก ซึ่งเวลาตอนนั้นเขาได้แต่ภาวนาให้ทันรถเมล์เที่ยวสุดท้าย น่าแปลกที่คืนนั้นท้องถนนเงียบเชียบไร้รถราสัญจร ทั้งที่ในยามปกติมันไม่เงียบจนวังเวงขนาดนี้ แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ยังคงเดินมาตามฟุตบาทเรื่อยๆ จนถึงป้ายรถเมล์ในที่สุด โชคดีอยู่หน่อยที่ป้ายรถเมล์นั้นมีชายแก่คนหนึ่งนั่งรอรถอยู่เหมือนกัน ทำให้ไม่รู้สึกว่ามันเงียบเหงามากเกินไป ในที่สุดรถเมล์เที่ยวสุดท้ายก็เข้ามาจอด ผู้โดยสารทั้งสองคือชายพนักงานบริษัทและชายแก่ ได้เดินขึ้นรถ แล้วมองหาที่นั่งกันตามอัธยาศัย บนรถเมล์ตอนนั้นไม่มีผู้โดยสารสักคนเดียว มีเพียงพนักงานขับรถ และกระเป๋ารถเมล์นั่งกันอยู่ที่ส่วนหน้าแค่สองคนเท่านั้น หลังจากที่หาที่นั่งและจ่ายเงินค่าตั๋วเรียบร้อยแล้ว รถก็ออกแล่นไปตามท้องถนนที่เงียบเชียบตามปกติ สักพักรถก็หยุดที่ป้ายแห่งหนึ่ง แล้วมีผู้โดยสารอีกสองคนเดินขึ้นรถมา หนึ่งในนั้นแต่งชุดสีแดงแบบโบราณ ซึ่งพนักงานบริษัทก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เขาเอนหลังแล้วหลับตาลงเพื่อพักสายตา เพราะเหนื่อยล้ามาทั้งวันแล้ว ทันใดนั้นชายแก่ที่เดินขึ้นมากับเขาตั้งแต่ป้ายแรก ก็ลุกขึ้นและร้องโวยวาย หาว่าพนักงานบริษัทขโมยกระเป๋าเงินของเขา สีหน้าของชายแก่ดูโกรธเกรี้ยวมาก และชี้หน้าพนักงานบริษัท พร้อมกับด่าเสียงดังโวยวายลั่นรถ ท่ามกลางความงุนงงของชายพนักงานบริษัท และแม้ว่าเขาจะปฏิเสธเช่นไร ชายแก่ก็ยังคงกล่าวหาเขาอยู่เช่นนั้น กระเป๋ารถเมล์เองก็พยายามที่จะเดินมาห้ามไม่ให้ทะเลาะกันบนรถ แต่ชายแก่ก็ไม่ยอม แกร้องว่าจะไปแจ้งความที่โรงพักเท่านั้น ในที่สุดคนขับก็ต้องยอมขับไปจอดหน้าโรงพักที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นให้ แต่ทันทีที่ลงจากรถเมล์คันนั้น ชายแก่ก็มองหน้าพนักงานบริษัท พร้อมกับพ่นลมหายใจออกมาแผ่วเบา น่าแปลกที่สีหน้าของชายแก่ตอนนั้น ไม่มีวี่แววของความโกรธหลงเหลืออยู่เลย พนักงานบริษัทมองหน้าชายแก่ด้วยความงุนงง ทำไมคุณไม่รีบไปแจ้งความ เขาถาม ไม่หรอก ชายแก่ตอบอย่างแผ่วเบา แต่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอที่เราลงจากรถคันนั้นมาได้ ผมช่วยชีวิตคุณเอาไว้นะ รู้ไว้ซะด้วย เพราะผู้โดยสารที่ขึ้นมาใหม่น่ะมันเป็นผี ผมเห็นว่ามันเดินขึ้นมาแต่มันไม่มีขา ก็เลยแกล้งทำเป็นโวยวายว่ากระเป๋าสตางค์หาย เพื่อที่จะได้ลงจากรถคันนั้น ชายแก่อธิบายด้วยท่าทางขนพองสยองเกล้า 48 ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถเมล์คันหนึ่งคว่ำอยู่ในหนองน้ำ ห่างจากเมืองปักกิ่งราว100 กิโลเมตร ซึ่งรถคันนั้นเป็นคันเดียวกับที่พนักงานบริษัทและชายแก่ขึ้นมาในคืนนั้นนั่นเอง ตำรวจพบคนขับและกระเป๋ารถเป็นศพเน่าเปื่อยเละเทะอยู่ภายในรถ และนอกจากนั้นยังมีปริศนาอีกหลายๆอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้จนทุกวันนี้เช่น รถเมล์คันนั้นวิ่งมาถึงจุดที่มันคว่ำได้อย่างไร ในเมื่อถังน้ำมันไม่มีน้ำมันสักหยด แต่มีเลือดสดๆบรรจุอยู่เต็มถัง กล้องวงจรปิดที่ไม่สามารถจับภาพรถเมล์คันนี้ได้เลย ศพของโชเฟอร์และกระเป๋ารถเมล์เน่าเปื่อยเร็วขนาดนั้นได้ยังไง ทั้งที่เวลาผ่านไปแค่2 วัน คดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงในปีค.ศ. 1995 และโด่งดังไปทั่วประเทศจีน จนทำให้ชาวจีน โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยในเมืองปักกิ่ง ต้องขยาดกับการนั่งรถเที่ยวสุดท้ายของวันเป็นอย่างมาก เพราะกลัวว่าอาจจะต้องเจอเข้ากับเหตุการณ์สยองขวัญแบบนี้เข้าสักวัน